คำแรกก็คือคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็หมายความว่าองค์การบริหารส่วนตำบล ตามกฎหมายว่าด้วยสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตามกฎหมายว่าด้วยเทศบาล หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบอื่น ที่มีกฎหมายจัดตั้ง ที่ได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินงาน และบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ แต่ไม่ให้หมายความรวมถึงกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครไม่ได้ อยู่ใน หลักเกณฑ์ของประกาศฉบับนี้นะครับ เขาหมายถึงอบต.หรือเทศบาลหรือท้องถิ่น ที่มีกฎหมายจัดตั้งนะครับ ต่อมาเรามาดูคำนิยามคำต่อมานะครับ คำนิยามคำว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพ ก็หมายถึง กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่นั่นเองนะครับ เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุก ที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นกองทุนนี้เนี่ย เขาหมายถึง ในเรื่องของการสร้างเสริมก็ได้นะครับ การป้องกัน การฟื้นฟู หรือรักษาพยาบาลในระดับปฐมภูมิ แต่เชิงรุกก็คือเรา ไม่ใช่เป็นงานประจำที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการนะครับ เป็นการลงไปในพื้นที่ นะครับ ไปให้บริการในพื้นที่นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นการบริการเชิงรุกนะครับ ต่อมาคำว่าคณะกรรมการ คณะกรรมการก็หมายความว่าคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ต่อมาคำว่าการบริหาร การบริการสาธารณสุข การบริการสาธารณสุขตามประกาศฉบับนี้เนี่ยก็หมายความว่า การจัดบริการสร้างเสริมสุขภาพ นะครับ สร้างเสริมก็ได้นะครับ ป้องกันโรค ฟื้นฟู สมรรถภาพ รักษาพยาบาล ระดับปฐมภูมิเชิงรุกนะครับ ก็จะเหมือนกับคำความหมายของคำว่ากองทุนเลยนะครับ และ ยังรวมถึงการจัดกระบวนการ หรือกิจกรรมเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคด้วยนะครับ เป็นการจัดกระบวนการก็ได้หรือกิจกรรมก็ได้ในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะครับ ต่อมาคำว่าสถานบริการ ก็หมายความว่าสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คำว่าหน่วยบริการก็หมายความว่าหน่วยบริการตามกฎหมายว่าด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ต่อมาคำว่าหน่วยบริการสาธารณสุข ก็หมายความว่าหน่วยงานที่มีภารกิจ ด้านการสาธารณสุขโดยตรง แต่มิได้เป็นสถานบริการหรือหน่วยบริการ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สำนักงานสาธารณสุข อำเภอนะครับหรือกองสาธารณสุขของอบต.หรือเทศบาลเป็นต้นนะครับนี่คือหน่วยงานสาธารณสุข มีภารกิจด้านสาธารณสุขแต่ว่า ไม่ได้เป็นสถานบริการหรือหน่วยบริการนะครับ ต่อมานะครับหน่วยงานอื่น หน่วยงานอื่นเนี่ยเขาหมายความว่าหน่วยงานที่มิได้มีภารกิจด้านการสาธารณสุขเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นหน่วยงานอื่นเลยนะครับ ต่อมานะครับคำว่าองค์กรหรือกลุ่มประชาชน องค์กรหรือกลุ่มประชาชนเนี่ย ก็หมายความว่าองค์กรชุมชน องค์กรเอกชนภาคเอกชนหรือบุคคลที่มีการรวมตัวกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะครับอ่ารวมตัวกันห้าคนขึ้นไปและมีวัตถุประสงค์ที่มิใช่เป็นการแสวงหาผลกำไรด้วยนะครับจะเป็นนิติบุคคลหรือไม่ได้เป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับ ต่อมานะครับคำนิยาม คำต่อมาคำว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิง คำนิยามคำนี้นะครับ เป็นการ แก้ไขเพิ่มเติมตามฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเป็นประกาศฉบับที่สองนะครับเขามีการยกเลิกคำจำกัดความว่า ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับแล้วก็ใช้คำว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิง นะครับก็หมายความว่าผู้สูงอายุที่มีคะแนนประเมินความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวันตามดัชนีบาเทน เอ ดี แอล นะครับเท่ากับเท่ากับหรือน้อยกว่า สิบเอ็ด และบุคคลอื่นที่มีดัชนีบาเทน เอ ดี แอล เท่ากับหรือน้อยกว่า สิบเอ็ด คะแนนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคำนิยามคำว่าการบริการสาธารณสุข สำหรับบุคคลที่สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงเพราะฉะนั้นคำว่า ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับก็หมายความว่า เป็นการ การบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่บ้านหรือชุมชนก็ได้นะครับโดยโดยศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนหน่วยบริการหรือสถานบริการก็ได้นะครับ ต่อมานะครับคำว่าศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนนั่นก็หมายความว่าศูนย์ซึ่งดำเนินงานเกี่ยวกับการพัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุหรือคนพิการในชุมชน นะครับต่อมาคำว่าผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า caregiver หรือบางทีคุณหมอจะเรียกกันว่า ซี จี เนี่ยนะครับ ตัวตัวย่อนะครับ ซี จี ก็หมายความว่าบุคคลที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่สำนักงานกำหนดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นคำนิยามต่างๆนะครับใน ระเบียบในประกาศข้อที่สี่นะครับ ทีนี้